วันนี้เราจะมารีวิวให้แล้วก็ดิดดูในโทรศัพท์ด้วยนะคะ นี่โทรศัพท์ของ คุณพ่อครับ
ใหญ่ก็ได้ใหญ่
คุณพ่อแล้วก็เราใช้โทรศัพท์อันนี้ถ่ายอยู่นะ
ไม่ได้
เป็นรุ่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นี่เคสตัวนี้ดีมากเลยนะคะคุณแม่
6 1ได้เท่าไหร่
ไม่ใช่คุณแม่สิ
6 1 ได้
ลอกเอ้ยคุณพ่อค่ะ นี่ค่ะเคสตัวนี้นะคะ ดีมากเพราะมันมี
ทีนี้ปุ๊บเราก็ค่อยๆขยับไปอีกหลังหนึ่งว้ามีเลขอะไร
อันนี้ให้ด้วยนะคะถูกมากถูก ราคา
เอาอีกศูนย์ดึงออกมา
แป๊บ
ใส่ข้างหลัง เราจะทำ
1,000 บาท เอ้ยไม่ใช่
อะไรเลข
100 บาทนะคะ100 บาทเท่านั้นนะคะ มีตัวตั้งมาให้อย่างนี้เลย เก็บได้ง่ายมากเพราะเก็บอย่างนี้คนถ้าเก็บเองไม่ได้นะ ถ้าเก็บเครื่องไม่ได้ก็ต้องดัน มันดันอันนี้เข้าไปนะคะ
ใส่10
ดันตัวนี้
ใส่1
อ่ะ ดันเข้าไป ได้นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะ นี่เป็นกี่กล้องเนี่ย
6 อะไร
สี่กล้องนะคะ แต่ไม่ใช่
6 10 ได้6
อะไร iPhone นะคะไม่ใช่
10
iPhone เป็นโทรศัพท์นี่ เข้าช่องนิ้วกับเราเลย แต่ตัวนั้นอ่ะมันไม่เข้าช่องกับเรานะคะ
ทีนี้ลบกัน 60ลบ 60 ได้
ตัวเนี้ย ที่เรากำลังถ่ายอยู่ที่เราชี้เนี่ยที่เราชี้อยู่นะคะ
แล้วก็ 0
มันไม่ดีนะคะเพราะว่ามันไม่มีตรงนี้มันใหญ่นะคะ มันเล็กเกินไปนะคะ
แล้วทีนี้ขยับไป
อ่ะ เรามาดูกันดีกว่า
นี่ตัวหนึ่งสอง ดึงออกมา
เรามาดูกันดีกว่า เปิดได้แล้วค่ะ
แล้ว6 อะไรเลข 2ไม่มีแล้วเนาะ
ตลกมากเลยปากแดงมากเลยค่ะ
ไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบ100
รูปคุณแม่นะคะไม่ใช่โทรศัพท์ ไม่ใช่โทรศัพท์แม่นะแต่มีรูปคุณแม่ด้วย เพราะว่า แม่ตอยเพื่อจะเอามา <laughs> เพื่อจะแอบดู มาเปิดอะไรกันเลยเปิดอะไรมันเป็นอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิก็อะไรเท่าไหร่เนาะอันที่สองก็เป็น Google อะไรก็ทำยังค่ะ ต่อไป มี นี่นะคะพวกนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเปิดแอป TikTok ให้ดูกันดีกว่าว่าพ่อมีแอป TikTok เป็นของตัวเองหรือเปล่า ดูกัน มาดูกันค่ะมาดูกัน
Three, two, one.
วินางน่ารักมาก เลยค่ะ
Three, two, one.
น้องจริงนะคะ
我的心哦。
เนี่ย
Three, two, one.
เด็กแล้วไงอ่ะ เดี๋ยวก็โตปะ
Three,
เด็กแล้วไงอ่ะ เดี๋ยวก็โตปะ เด็กแล้วไงอ่ะ เดี๋ยวก็โตปะ เด็กแล้ว
แล้วเลย
หกอะไรได้
หล่อไหมคะ
หก หกอะไรได้หกอะไรได้หกหกหกอะไรหกอะไรได้หก หกหนึ่งหกไปหนึ่ง
โทษนะครับ แฟนมึงขอพับ
ฉันต้องการผัวใหม่ ฉันต้องการผัวเพิ่ม
ไหม
ไม่อยากได้ผัวคนเดิมที่แม่งออก ฉันต้องการผัวใหม่
ผัวใหม่
หนึ่งหกใช่ป่ะหนึ่งได้
ฉันต้องการ
การ
หกใช่ป่ะ
ผัวเพิ่ม
ผัวเก่า
แล้วหกลบหกเหลือเท่าไหร่
ไม่อยากได้ผัวคนเดิมที่แม่งออก
เดิม
ฉัน
กะจังมาโจกหีเล่นละบ่มีไผเห็นละจกเล่นซื่อๆจกออกมา
เรียกมา ใส่เลขศูนย์ ลากลงมา
กะจังมาโจกหีเล่นละบ่มีไผเห็นละจกเล่น
หกอะไรได้ศูนย์
กะจังมาโจกหีเล่นละบ่มีไผเห็นละจกเล่นซื่อๆจกออกมาละหมอยดับปื้อปื้อ
ศูนย์ ไม่ศูนย์ศูนย์ ไม่ออกศูนย์
ปื้อปื้อแล้วปื้อปื้อปื้อ แบบนี้นะ
มาปุ๊บเลขสองลากสองมา หกอะไรได้สอง ใส่ศูนย์ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ ถ้าเราข้อนี้ตอบ100เศษสอง
เยอะแต่โซ่ จะไปรอ คนอยากเล่นเนาะ เท่าไหร่นะ600
100เศษสองนี่ไงนี่ไงนี่คือคำตอบอันนี้คือเศษ
แป๊บนึงนะคะ
100ก็ตอบเลขอะไรเลขอะไรอีกอะ ลบเฉพาะเลข
เดี๋ยวฉันจะพอร้องเพลงให้ดูนะคะ ฉันต้องการผัวมาฉันต้องการผัว ไม่ต้องการแฟนคนเดิมที่ไม่เอา
มาดูโจทย์ข้อต่อไปเขาตอบข้ออยู่ไหนวะ
แต่ใจ ไปเสียใจ
เฮ้ยบอสทำกันบ้านเรียนอยู่
ตกใจ
เอามา